สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าครับผม ดูกลุ่มเมฆกลุ่มหมอกแถวๆนี้ยังปกคลุมอยู่ เมฆยังลอยต่ำอยู่แต่ ถ้าเลยไปข้างในกรุงเทพน่าจะยังมีแดดแล้วครับ ก็ดีครับ เช้ามาสายมานิดนึงฝนหยุดตก แต่ถ้าตกตอนเช้าบางทีออกไปทำงานก็ลำบากครับผม ตกช่วงเย็นๆ สบายๆ เมื่อคืนก็น่าจะพรำเกือบทั้งคืนครับฝนพรำฝนลงเม็ดทั้งคืน นอนก็ดีครับเย็นสบายดี เย็นจนหนาวครับ เปิดพัดลม เก้าโมงกว่าครับ รถ ขยับได้นิดๆนิดๆครับผมอยู่บนถนนราชพฤกษ์ใกล้จะถึงแล้วครับผมข้ามรัตนาธิเบศร์มาแล้ว ร้านอยู่ ข้างหน้าครับฝั่งขวามือ ฝั่งตรงข้าม ตึกแถวข้างหน้า ไม่รู้ติดอะไรยิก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 เมื่อกี้นี่ลงมา จากสะพานข้ามแยกข้ามถนนรัตนาธิเบศร์มาก็โล่งครับ ติดรถเบียดกันน่าจะใช่ จอด กดตังไปจ่ายเขาก่อน คลองมหาสวัสดิ์ ของอ้อมนนท์ โอ้น้ำขึ้นครับ น้ำทะเลหนุน ของอ้อม ขับรถลุยน้ำกันช่ำๆเลยเลย ถึงแล้วครับร้าน ซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าของเรา ซื้อของเสร็จแล้วครับ แล้วก็กำลังจะ ลง ต่างระดับบางใหญ่ครับผม อาจจะแวะบิ๊กซีซื้อรองเท้าผ้าใบสักครู่ ดูก่อนครับว่า รถเยอะไหม ถ้ารถไม่เยอะก็จะเข้า ถ้ารถเยอะก็ไม่เข้าครับ บางใหญ่ซิตี้ ไม่ไม่น่าจะเยอะรถ บางจัมโบ้ บิ๊กซีบางจัมโบ้ ขึ้นมาจอดข้างบน โอ้ย ไม่มีรถใครเลย เราก็จอดแถวๆนี้นะ เข้าง่ายออกง่ายดีครับ อืม ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เลย ในห้างเปิดกี่โมงไม่รู้ จะไปซื้อที่จังหวัดก็ไกลเกินครับผมมาแล้วผ่านแล้วก็ เอาซะหน่อย เปิดเก้าโมง ครับก็ ซื้อรองเท้าคู่หนึ่งครับผมคลิกพอดีช่วงลดราคา คู่ละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจริงก็เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโอ้โหทำไมหน้าเย็นอย่างนี้ ซื้อถุงบาทหนึ่งหกร้อยบาทพอดีถุงบาทหนึ่ง ก็กลับแล้วครับทีนี้ไม่มีอะไรทำแล้ว เสียงเงียบเงียบไม่มีค่อยมีคนเลย มีแต่เราคนเดียว โอ้โห เนี่ยจอดรถไว้โน่น ซื้อของไปสี่พัน เจ็ดร้อยกว่าบาท เกือบห้าพันแพงที่สายครับผมสายสองม้วนเบอร์สองจุดห้ากับเบอร์หก ตกไปสามพันสอง แล้วก็มีเซลคอนครับ ตัวร้อยเก้าสิบกว่าบาท อู้ วิคิง บางใหญ่หรือแล้ว นะครับเดี๋ยวกลับบ้านกันเลย โล่งเลยถนนเพื่อลานจอดโล่ง แล้วเราก็ลั้นซะด้วยนะย้อนสอนมาเลยไม่มีรถ <laughs> ม ย้อนสอนเขาซะ ลงนะครับ โอ้ยหน้ายางรั่วจริงๆเลย ได้ลง ไม่ได้มาเดินกลางคืนครับกางเกงยีนกับเสื้อยืด นานแล้ว เจ็ด แปดปีเก้าปีสิบปีน่าจะได้นะ แดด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 วันนี้ บางบัวทองบางชะโค บางบัวทองโลตัสโก เพื่อน แยกกับพะวง เข้าเลย สามเลนสี่เลนห้าเลน ห้าเลนบวกไหลทางหกเลน ครับก็ กลับมา ถึงบ้านประมาณห้าโมงครับผมห้าโมง แล้วก็ไปตัดผมมาเมื่อกี้ครับผมจะเข้ามาจอดเลยแล้วก็ เดินเข้าบ้านครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็ออกมาอีกครับผม ไปซื้อข้าวทีซื้อข้าวซื้อข้าว บ่ายสามกว่าๆถ้าฝนไม่ตก ไม่เอา ผ้าคลุมรถครับลืมเมื่อวานออกมาด้วย จอดในร่มนะจอดมันประอในร่มเข้าไปเก็บ ไปคุมไอ้นี่ครับเผื่อฝนงานครับ พอได้คุมกันฝนได้หน่อย ผ้าคลุมรถ อันนี้แดดเปรี้ยงเลยชาวบ้าน คันต้องรีบไปล้างหัวออกล้างคอ ตัดผมมาผมมันแดง เดี๋ยวก็พายได้ครับช่วงนี้นิดนึงแล้วก็ใช้ท่อเอาครับ เดี๋ยวก็ดีกว่าเดินเยอะ น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ว้ายร้อน ร้อนแดดเผ็ดเผา ซื้อตะข่ายมาว่าจะลงตะข่ายก็ขี้เกียจทำครับถ้าลงต้องลงเย็นแล้วก็ เช้ามาก็ต้องกู้มาทำปลาแต่เช้าพรุ่งนี้ไปทำงานก็ไม่ลงดีกว่า เมื่อวานลุงจุนลงได้ยี่สิบกว่ากิโล ดักโง่ ใจเย็น บ่ายสามโมงไปซื้อกับข้าวครับที่ตลาดนัดแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย ร้อน สบายไม่ต้องเดิน นั่งเรือไปสบายสบาย ขึ้นเรื่อยๆน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆ จอกงามเนี่ยจอกหูหนู จอกงามงาม วิวออกมาหมดแล้ว
อยู่เงี้ยแมวเพื่อนกัน
ไม่เอาไม่ทำ
ที่มันอยู่ของมันเฉยๆแต่คุยมันหรอก
เออ กูไม่ทำหรอกกูเฉยๆกูไม่ได้สนใจ
ออกมาเป็นยาควร นั่งถักงานได้ตังค์
ได้ที่ทำงานเหนื่อย
ที่ทำงานมาเขาลงลอกลงขายนี่
ขึ้นฝั่งมาแล้วดูปลอดภัยครับก็ จะประมาณนี้ครับถ้าเข้าออกก็ ใช้เรือครับเรือก็มาถึงตรงถนนแล้ว ไม่ต้องเดินไม่ต้องลุยน้ำนะครับคือ จะใส่บูทอยู่ก็คือเวลาลงเรือมัน ต้องเดินลุยน้ำนิดนึงครับหอยคันเยอะแล้วก็ น้ำไม่ค่อยสะอาด ใส่ไม่ดีครับกันไม่ดีกลัวแก้ ก็เดี๋ยวเดินไปรถที่บ้านป้าออจอดก็ ไปรับแม่บ้านขึ้นเลยก็ไปตัดแล้วก็รถมาจอดครับรอลูกสาวเลิกเรียนมา กลับเข้าพร้อมกันครับสี่โมง ครับผม แล้วก็ประมาณนี้ครับผมนี้เนาะ สั้นๆครับเข้าออกก็ใช้เรือแล้วล่ะน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ไปขอตัวลาแล้วครับเดี๋ยวไปนัดก่อนซื้อข้าว ซื้อข้าว ขอบคุณครับที่มาชมมาติดตามฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยครับผมไปเจอกันคลิปต่อไปไปเนาะ คลิปนี้มีความสุขครับ สวัสดีครับ